ราศีกันและลัคนาราศีกันนะครับเมื่อราหูนั้น ยกย้ายออกจากการเล็งดวงชะตานะครับต้องบอกว่า ปรบมือครับปรบมือนะครับนี่คือ ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝนนะครับนี่คือ ฟ้าใหม่ นะครับเปิดศักราชใหม่ ชีวิตใหม่ <laughs> นะครับ ออกจาก เงาของอะไรบางอย่างออกจากอิทธิพลอะไรบางอย่างที่อาจจะ มีความ ที่เขาเรียกว่าถูกกดดันนะครับหรือว่าถูกครอบเอาไว้กับอิทธิพลบางอย่างที่ยังไม่หลุดพ้นนะครับหลังจากที่ราหูยกย้ายนะครับในวันที่5พฤษภาคม ย้ายออกนะฮะเข้าสู่ภพอริแล้วคราวนี้ก็นะออกจากความกดดัน บางอย่างนะครับนะ เมฆฝนบางอย่างนะออกไปแล้วนะครับ <laughs> นะแต่นะครับก็ต้องบอกกันไว้ว่า ในเดือนเดียวกันคือเดือนพฤษภาคมเนี่ย ดาวดวงหนึ่งก็จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาราศีแทนนะครับนั่นก็คือดาวเสาร์ซึ่งนะครับ ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าราหูสักเท่าไหร่ <laughs> นะฮะเสาร์เนี่ยเขาบอกว่า เสาร์เพ่งเล็งลักแล้วอสุรา ภูมิเมนอัสนาว่าไว้จันเป็น11แก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหินนะครับเป็นคำกรที่บ่งบอกถึง สิ่งที่เรียกว่าพินทุบาทนะครับ พินทุบาทก็คือ จุดแตกหักดวงแตกดวงร้าวอย่างที่คำกร แล้วก็ความหมาย ในโหราศาสตร์ โบราณนั้นบอกไว้นะครับ มีส่วนจริงไหมมีส่วนจริงแน่นอนนะครับ การที่ ดวงดาวเดินเป็นพินทุบาทเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ ในหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่เกิดการเปลี่ยนแปลง จากขาวไปสู่ดำเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับจากมืดสู่สว่าง นะหรือจากสว่างสู่มืดนะครับ ก็แล้วแต่ว่า จะเจอแบบไหนนะครับในกรณีนี้นะครับ ดาวเสาร์เนี่ย ที่เล็งลัคนาราศีนะกันนะครับเป็นดาวปุตตะซึ่งแปลว่าบุตรบริวารงานใหม่รักใหม่โอกาสใหม่ๆแล้วก็โชคลาภ เขาถามว่านี่คือความหมายที่ดีหรือไม่ดี นะบุตรบริวารงานใหม่รักใหม่โอกาสใหม่ๆโชคลาภ <laughs> หลายคนเริ่มแบบจากที่กลัวๆดาวเสาร์อยู่เมื่อกี้เริ่มเอ๊ะแล้วใช่ไหมเริ่มเอ๊ะเริ่มชงนแล้วเฮ้ยเริ่มใจชื้นใช่ไหม นั่นเพราะความหมายเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ดาวเสาร์แต่เขาเป็นดาวที่เป็นตัวแทนนะของเรื่องบุตรบริวารงานใหม่รักใหม่สิ่งใหม่ๆในชีวิตและโชคลาภใหม่ๆจะเข้ามาแทนที่ราหูนั่นนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วคราวนี้เสาร์กับราหูเนี่ยไหนน่ากลัวกัน ต้องบอกว่าสำหรับราศีไหน แล้ววันนี้เราคุยเรื่องราศีกัน เสาร์กับราหูดวงไหนน่ากลัวกัน ฮะดวงไหนน่ากลัวกัน ก็ต้องบอกว่าถ้า เรียนโหราศาสตร์เป็นนักเรียนโหราศาสตร์ นะครับหมอแมนบอกไว้เป็นเกร็ดความรู้ ราศีกันเนี่ยดาวประจำตัวเขาคือดาวพุธ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราดูดาวต่างๆที่มากระทบกับราศีกันเนี่ยเป็นดาวที่ให้คุณหรือให้โทษเป็นดาวที่เข้ากันได้กับดาวพุธหรือไม่ ราหูช่วงที่เขาเล็งดาวพุธเป็นไงฮะ ไม่ใช่เล็งดาวพุธเล็งราศีกัน ซึ่งเจ้าเรือนเป็นดาวพุธ เกิดภาวะที่ต้องราศีกันนี่ต้องพูดต้องพลิกแพลง ต้องซิกแซกต้องใช้ไอเดียเยอะนะต้องพูดง่ายๆตั้งแต่ราหูย้ายเข้ามาเนี่ยย้อนกลับไปปีครึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่ราหูย้ายเข้ามาเนี่ย นะราศีกันไหนใครกลายเป็นคนที่ พลิกแพลงเก่ง <laughs> คอมเมนต์บอกกันได้ หรือภาษาแบบตรงไปตรงมานะเราอยู่กันมานานแล้วอย่าไปอ้อมค้อม ราหูมาเล็งราศีกันเนี่ยส่งผลให้เราเป็นคน ที่ ตอแหลเก่งมากขึ้น <laughs> นะ คือพูดง่ายๆว่าอาจจะมีเรื่องทำให้เราเนี่ยต้อง พูดไม่จริงปิดบังความจริงหรือพูดโกหกนะครับ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นในเรื่องในชีวิต ส่วนตัวอย่างหมอแม่ในราศีกันชีวิตส่วนตัวที่เกิดขึ้นช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเฮ้ยมันมีเรื่องให้เราต้องพูดแบบพูดความจริงไม่ได้อะพูดความจริงไม่ได้นะครับก็ต้องแบบว่าเฮ้ยพูดบางทีด้วยเจตนาอาจจะแบบอยากจะรักษาน้ำใจเขาหรือว่า พอดีมันมีข้อมูลที่บางอย่างที่คนนึงมาพูดกับเรานะเกี่ยวกับอีกคนนึงพอเราไปคุยกับเขาเราไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลนี้ไปบอกเขาได้อะ เราก็ต้องแบบเรากลัวว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอ่ะเราก็ต้องพูดเหมือนพูดโกหกอ่ะเหมือนพูดโกหกอ่ะพูดไม่จริงอ่ะ นะครับบางคนอาจจะเรียกแบบโกหกขาว <laughs> โกหกเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาสบายใจที่ไม่คิดมากอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยมันมีนะครับต่อให้คุณเป็นคนดีแค่ไหน มันก็จะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อดาวราหูหรือราหูเนี่ยเล็งดวงชะตาราศีนะครับ ราหูเล็งดวงชะตาราศีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นช่วงที่ผ่านมาจะมีเรื่องของคดีความการฟ้องร้องนะครับหรือว่าเรื่องของเอกสารเกี่ยวกับหนี้สินอะไรบางอย่างการเรียกเก็บนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งนะก็หลายๆคนอาจจะเจอปัญหากันมาแล้วก็แก้ปัญหากันไปนะครับใครที่แก้จบแล้วโอเคสบายใจได้ปัญหาเหล่านั้นก็จะจบไปหลังจาก5พฤษภาคมราหูย้ายออกปัญหาเหล่านั้นก็ไม่มีอีกแล้วนะครับใครที่ยังแก้ไม่จบนะครับเป็นจังหวะที่ดีมากที่ช่วงนี้ที่ราหูย้ายออกคุณจะแก้จบนึกออกไหม คุณจะแก้จบ ดาวดวงนี้ราหูไปตกอริแล้ว นะครับแก้จบ ก็พยายามแก้ให้เสร็จก่อนก็จะดีนะครับ สิ่งที่ดีก็คือเรื่องคู่ครองคนรักเนาะ การที่ราหูเนี่ยมาอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยมัน ไม่ค่อยจะดีกับคนที่มีคู่แล้วหรือมีครอบครัวอาจจะนะมีปัญหามือที่3เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อราหูย้ายออกไปปัญหามือที่3ยุตินะครับปัญหามือที่3ยุติปัญหาที่เกี่ยวเรื่องรักสามเศร้าต่างๆยุตินะครับความรักความสัมพันธ์ต่างๆที่มันไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็จะกลับมาดีขึ้นนะฮะนี่คือประโยชน์นะครับที่ราหูย้ายออกนะครับเรื่องของธุรกิจต่างๆนะครับธุรกิจการร่วมหุ้นลงทุนคู่ค้าต่างๆคู่สัญญาต่างๆการที่ราหูมาเล็งลัคนาราศีนั้นอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าธุรกิจต่างๆที่มีหุ้นส่วนนะครับมีปัญหาไม่ค่อยดีนะครับ ปัญหาเหล่านั้นก็จะหมดไปนะเมื่อราหูย้ายออกเห็นไหม นี่คือข้อดีที่เกิดขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ยก็ต้องบอกกันว่าเดี๋ยวดาวเสาร์จะย้ายเข้ามา ซึ่งก็จะมีบางอย่างนะครับที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยดาวเสาร์เนี่ยก็คือ โทษทุกข์ให้ทายเสานะดาวเสาร์แปลว่าความวิตกกังวลความเครียดนะครับภาระหน้าที่ภาวะความกดดันต่างๆดาวเสาร์เข้าเล็งลัคนาราศีนะครับอยู่ในเรือนปัตตนิดาวเสาร์นั้นมาจากเรือนปุตตะด้วยนะเพราะฉะนั้นจะเกิดเหตุอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับดาวเสาร์ที่ดาวเสาร์จะย้ายเข้ามาแต่บอกก่อนเดี๋ยวเราจะพูดกันในคลิปดาวเสาร์แหละ แต่บอกก่อนว่า อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ คุณอาจจะไม่ต้องกลัว ดาวเสาร์มากนัก เพราะว่าดาวประจำตัวของราศีกันคือดาวพุธ พุธกับเสาร์เนี่ย เขาเป็นดาวคู่สมพล คู่สมพลแปลว่า คู่ดาวแห่งความสำเร็จอะความเก่งกาจความสำเร็จอะสมพลเนี่ยมันแปลว่าโอ้โห ยอดเยี่ยม นะ มันมีโอกาสที่คุณจะ ต้องทำอะไรบางอย่างที่คนอื่นอาจจะทำไม่สำเร็จแต่คุณสามารถทำสำเร็จได้สิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ยาก แต่คุณทำแล้วคุณสำเร็จได้เช่นถ้าคุณทำกิจการการงาน บางอย่าง คุณจะได้เจองานที่ยากหรือว่าบททดสอบที่ค่อนข้างยากเลยเหมือนงานหินงานช้าง แต่สามารถจะทำผ่านพ้นไปได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยสติปัญญาของคุณครับผ่านพ้นไปได้ด้วย เรื่องของ จะบอกว่าเป็น เล่ห์เหลี่ยมก็ไม่เชิงอ่ะมันไม่เพราะมันไม่ใช่ราหูนะครับ ต้องใช้คำว่า ผ่านพ้นไปได้ด้วยของ ไหวพริบปฏิภาณ แล้วก็ความอดทน นะครับ ไหวพริบปฏิภาณและความอดทนว่าดาวเสาร์แปลว่าความอดทน นะครับ เสาร์เนี่ยมะเร็งลัคนาราศีอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคู่ครอง แต่ปัญหาเกี่ยวกับคู่ครองเนี้ยสามารถเป็นไปได้ มากมายหลายอย่างนะครับเช่นอาจจะเกิดทะเลาะกันหรือว่า ฟื้นฝอยหาตะเข็บเอาเรื่องเก่าๆมาพูดกันหรือมีเหตุปัจจัยบางอย่างทำให้ปัญหาเก่าๆมันกระเด้งขึ้นมานะครับก็อาจจะต้องพูดคุยแก้ปัญหากันในเรื่องเก่าๆ2ก็คือเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยนะครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคู่ครองคนรักของคุณนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ3นะครับเป็น เหตุปัจจัย ที่เกิดขึ้น กับคู่ครองของคุณเป็นปัญหาของเขา แต่ด้วยเขาเป็นคู่ครองของเรา มันก็ส่งผลทำให้เรานั้น เดือดเนื้อร้อนใจเป็นทุกข์ตามไป นะก็จะเกิดขึ้นเนี่ยมี3อย่าง3เหตุการณ์นี้ นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยตรงนะครับสำหรับราศีกันนะในปีนี้ที่ดาวเสาร์จะย้ายมาแต่ว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ เกิดขึ้นคู่ครองคนรักเนี่ยนะมีส่วนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นราหูย้ายออกไปแล้วนะครับดาวเสาร์ย้ายเข้ามาแทน นะครับคลิปนี้จริงๆจะพูดเรื่องราหูนะแต่ว่าสำหรับดาว ราศีกันนะแล้วก็อีกราศีนึงคือราศีมีนเนี่ยก็จะต้องพูด เรื่องดาวเสาร์ด้วยเพราะว่าเป็นดาวที่ย้ายสลับ กันเลยนะครับ สรุปแล้วมันดีหรือไม่ดีนะราศีกันเนี่ยนะสรุปแล้วเนี่ยนะครับนะ หมอแมนคิดว่าเป็นราศีที่ ทรงๆกลางๆนะครับไม่ได้ถึงกับดีเลิศนะครับ ดาวเสาร์เล็งดวงชะตาราศีเนี่ยเขาเรียกว่า นะ เป็นจุดที่ต้องแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นบอกว่าดีเลิศไม่ได้ ดาวพฤหัสนะครับจากตำแหน่งสุภะเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งกัมมะ เป็นประเกษตรนะครับมันก็มีทั้งดีทั้งเสียอาจจะมี งานหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราต้องคอยแก้ปัญหา อยู่เสมอ นะครับแต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสเป็นดาว ความสำเร็จนะครับก็สามารถที่จะแก้ได้ นะครับแล้วสิ่งที่จะพึ่งพาได้มากที่สุดสำหรับราศีกันคือตัวเองเท่านั้นเลยครับนะราศีกันรอบนี้นะครับ ต้องพึ่งพาตัวเองให้มากๆพึ่งพาในเรื่องของนะ สติปัญญา ความรู้ความสามารถ การเจรจา นะครับ เรื่องของการใช้คำพูดสำคัญมากๆแล้วหลายๆครั้งในปีนี้ราศีกันคุณจะรอดพ้นสถานการณ์ที่คับขันได้ จาก การเจรจาของคุณเองนะครับจาก ฝีปากของคุณวาจาของคุณเองนะจะนำพานะครับให้ไปสู่ความสำเร็จได้ ในดวงเมืองเนี่ย ดาวพุธเนี่ยมหาทักษาตกคำว่าสี สีเนี่ยแปลว่าสิริมงคลและสีแปลว่าเงินนะครับดาวพุธเป็นดาวประจำตัวราศีกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า ปากเป็นเอกเลขเป็นโท ราศีกันเนี่ยจะสามารถที่จะ เอาตัวรอดฝ่าฟันอุปสรรคแก้ไขปัญหา ได้เนี่ยนะครับด้วย1สมองที่คิดแล้วก็2ก็คือวาจาของคุณการใช้คำพูดของคุณจะสามารถเอาตัวรอดได้ นะครับแต่มันจะไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมานะช่วงที่ผ่านมา1ปีครึ่งที่ผ่านมา วาจาช่วยในการเอาตัวรอดแต่อาจจะต้องพลิกแพลงซิกแซกนะ พูดไม่จริงบ้างพูดไม่หมดบ้างอะไรพวกนี้ จะเป็นลักษณะนั้นแต่สำหรับปีนี้วาจาหรือคำพูดที่จะทำให้คุณ ผ่านพ้นเรื่องต่างๆได้เนี่ยคือการพูดดีพูดความจริงนะพูดสิ่งที่ดีๆนะพูดเพราะๆ พูดสุภาพนะจะพาให้ผ่านเรื่องราวต่างๆได้มันจะ mood and tone มันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นปรับ ตัวนะปรับตัวปรับจิตปรับใจไปตามดวงดาวที่เขาปรับเปลี่ยนนั่นเอง นะก็ขอให้ราศีกันทุกท่านนะโชคดีนะครับ